Happy New Year 2021 ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้ำฝนจากช่องหนูฟินอินเตอร์ค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของปี 2563 หรือถ้าเป็นปีของฝรั่งก็ 2020 นะคะ เวลามันผ่านไปเร็วจริงๆเลยค่ะ อีกไม่กี่ชั่วโมงเราก็จะได้เคาท์ดาวน์กันแล้วค่ะ เคาท์ดาวน์ปีนี้ก็จะมีแขกพิเศษตามเราไปด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่อยากให้เขาไปกับเราด้วยก็ตาม แต่ว่ามันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆค่ะ นั่นก็คือพี่โควิดนั่นเองค่ะ เขาจะมาเคาท์ดาวน์กับเรา แล้วเขายังจะตามเราไปถึงปีหน้าอีก มาค่ะ เรามาหาวิธีดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากพี่โควิดกันดีกว่าค่ะ ทุกคนก็คงทราบนะว่าอเมริกาเนี่ยมีผู้ติดเชื้อโควิดที่มีจำนวนมากที่สุดในโลก แล้วน้ำฝนยังดันมาอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นรัฐที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดในอเมริกาอีก ก็เลยอยากจะมาแชร์วิธีการที่ใช้ดูแลตัวเองตลอดระยะเวลา 9 เดือนที่อยู่ในดงโควิดค่ะ นี่จะเป็นเพื่อนคู่ใจที่นำไปด้วยตลอดค่ะ ถ้าจะออกไปข้างนอก ก็จะมีแผ่นแอลกอฮอล์ เจลแอลกอฮอล์ แล้วก็แมสค่ะ ไปไหนก็ไปด้วยกันค่ะ 3 สิ่งนี้ ไม่ว่าจะไปซื้อของไปออกกำลังกายหรือว่าไปไหนตอนไหนก็ต้องพก 3 อย่างนี้ละค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เก็บไว้ในรถตลอดเลยก็คือแผ่นเช็ดแอลกอฮอล์ค่ะ มีเรื่องเล่าขำๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ วันนั้นนะคะน้ำฝนก็ไปวิ่งออกกำลังกายที่ชายหาดค่ะ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งหล่อแมน handsome มากเลยค่ะ ซิกแพคนี้เป็นมัดๆเลย เรียกได้ว่าหุ่นดีเลยแหละ แล้วนางก็วิ่งมาปะกับเราพอดี สิ่งที่นางทำก็คือ react ออกมาแบบ สาวแตกมากค่ะอ้ายแล้วก็ทำหน้าตกใจ เราก็อยากจะบอกเหมือนกันนะเพื่อนสาว ดิฉันนี่ควรที่จะตกใจเธอมากกว่านะ เพราะว่าเธอไม่ใส่แมส อุตส่าห์แอบมองซิกแพคมาตั้งนาน มากรี๊ดใส่กันได้ ก็ไม่รู้ว่าเรามาถึงจุดนี้กันได้ยังไงนะคะ จุดที่คนเจอคนแล้วตกใจเหมือนเห็นผีอะค่ะ เพราะเราต้องทำ social distancing ค่ะ รักษาระยะห่างกันไว้ นอกจากรักษาระยะห่างแล้วนะคะ ตั้งแต่รัฐบาลประกาศล็อกดาวน์มาค่ะ ก็ไม่เคยไปงานอีเวนต์อะไรที่มีคนเยอะๆเลยค่ะ จะพยายามหลีกเลี่ยง สถานที่ที่เต็มไปด้วยฝูงชน แม้กระทั่งถ้าจะไปวิ่งที่ทะเลนะคะ ก็ต้องไปตอนเช้าตรู่ค่ะ ที่ไม่มีคนเยอะๆ มาพูดถึงการไปซื้ออาหารการกินบ้างค่ะ ปกติแล้วก็จะจดใส่กระดาษไว้ว่าต้องการอะไรบ้าง แล้วประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ ถึงจะออกไปซื้อครั้งหนึ่งซื้อมาก็ซื้อมาตุนไว้เลยค่ะ จะได้ไม่ต้องออกไปบ่อยๆ แล้วตอนออกไปก็มีเพื่อนคู่ใจค่ะ มีแมส มีแผ่นแอลกอฮอล์ไว้เช็ด แล้วก็มีเจลล้างมือค่ะ หลังจากซื้อเสร็จแล้วกลับมาบ้านก็ต้องรีบอาบน้ำสระผมให้สะอาดตอนนั้นเลยค่ะ ส่วนความสะอาดภายในบ้านนั้น ก็จะถูด้วยน้ำยาฆ่าเชื้ออาทิตย์ละ2 ครั้งค่ะ แล้วก็จะถอดรองเท้าไว้นอกบ้านค่ะ ไม่ให้ใส่เข้ามาในบ้านเลย นี่แหละค่ะเคล็ดลับทั้งหมดทั้งสิ้นที่ทำมาตลอดระยะเวลา 9 เดือน แต่หัวใจสำคัญเลยก็ต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรงค่ะ โดยการที่กินอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกายบ้างค่ะ ทีนี้เราก็ไม่ต้องกังวลแล้วค่ะว่าเราจะข้ามคืนไปกับพี่โควิดยังไง ถ้าทำอย่างนี้นะคะ รับรองว่าแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโควิดค่ะ พร้อมที่จะเคาท์ดาวน์กันหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ Happy New Year 2021 ค่ะ สวัสดีปีใหม่ 2564 ค่ะ Happy New Year 2021 Happy New Year นะคะ มีความสุขทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ